สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับหลังๆนี้เจอคนไข้ที่มาตรวจสุขภาพที่คลินิกตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลมากมายนะครับแล้วก็คนจำนวนมากในนั้นนะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอัลตราซาวด์ช่องท้องและตรวจเจอไขมันพอกตับนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าการปรับจะสามารถปรับได้อย่างไรและคุณสามารถทำได้หรือไม่มีกระบวนการอย่างไรจากข้อมูลใหม่วันนี้นะครับติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอณัฐโภชนาการนะครับและเป็นกำลังใจให้หมอณัฐมาตลอดนะครับวันนี้ครับเรามีเรื่องของปริมาณที่เราเรียกว่าไขมันพอกตับหลายๆคนพอเราพูดถึงคำว่าไขมันพอกตับเราจะคิดถึงการไม่กินของทอดไม่กินของมันไม่กินอาหารทะเลนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไขมันพอกตับเนี่ยมันเป็นสเปกตรัมหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากการกินของทอดของมันเพียงอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหลายๆคนพบไขมันพอกตับแล้วไปมุ่งในการที่จะไม่กินของทอดของมันบางทีก็จะไม่หายนะครับ ในภาษาอังกฤษแต่เดิมเขาใช้คำว่า non-alcoholic fatty liver disease หรือว่า เอ็น เอ เอฟ แอล ดี หรือ เอ็น เอ เอฟ แอล ดี นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเสนอ technical term ใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น metabolic dysfunction associated steatotic liver disease นะฮะเอาไปว่าเข้าใจยากนะครับแต่โดยสรุปก็คือว่าเขาต้องการจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดถึงภาวะไขมันพอกตับนี้เนี่ย นะครับกำลังพูดถึงในกรณีของคนที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่ายังตรวจอัลตราซาวด์หรือว่าทำไฟโบรสแกนแล้วเจอไขมันพอกตับกรณีแบบนี้ครับทีนี้ไขมันพอกตับมันเป็นสเปกตรัมตั้งแต่ ความรุนแรงน้อยนะครับไปจนถึงความรุนแรงมากนะครับความรุนแรงน้อยเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงว่าตรวจเจอจากอัลตราซาวด์แล้วเป็นอย่างไรนะครับผมกำลังจะพูดถึงว่าความรุนแรงน้อยเนี่ยส่วนใหญ่คนทุกคนเป็นความรุนแรงน้อยส่วนใหญ่นะครับก็คือตรวจเจอเป็น mild fatty liver คือไขมันพอกตับภาษาไทยเรียกว่าเป็นเป็นแบบระยะอ่อนๆแต่จริงๆก็ไม่อ่อนนะครับนะครับแต่ว่าการที่เป็น mild fatty liver เนี่ยหลายๆคนก็ เมื่ออายุมากขึ้นแล้วเบาหวานก็ไม่มีความดันก็ดีน้ำหนักก็ดีอย่างเงี้ยครับกรณีแบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อไปอาจจะไม่ต้องรีบด่วนในการแก้ไขนะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปเรียกว่าเกิดกระบวนการอักเสบคือเมื่อไขมันไปไปพอกอยู่ในตับปริมาณมากขึ้นการทำงานของตับเสียไปกรณีแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นภาวะตับอักเสบจากความผิดปกติจากการเผาผลาญซึ่งผมเรียกรวมมันว่าเหมือนกับโรคกินเกินนั่นเองนะครับแล้วถ้าเป็นไปนานๆก็จะเกิดพังผืดในตับแล้วจนสุดท้ายนะครับจะเกิดตับแข็งนะครับซึ่งกรณีแบบนี้ต้องบอกว่า ไปจนสุดทางจนเกิดตับแข็งก็ก็น้อยแต่ว่าสามารถเกิดขึ้นได้และในบางคนสามารถเกิดมะเร็งได้นะครับเราพบว่าไขมันพอกตับเนี่ยครับ มักจะพบในคนสามในห้ากรณีนี้คือหนึ่งคือคนอ้วน สองความดัน สามระดับน้ำตาลสูงหรือบางคนเรียกเบาหวานสี่ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงและห้าไขมันในเลือดสูงนะครับพบร่วมกันแต่ไม่ได้แปลว่าไขมันพอกตับจะต้องไปลดไขมันจากอาหารคุณจะสังเกตเห็นว่าในบรรดาปัจจัยทั้งห้าข้อนี้ครับ ปัจจัยทั้งความอ้วนเบาหวานไตรกลีเซอไรด์สูงไขมันในเลือดสูงเนี่ย ในระยะหลังเกี่ยวข้องกับการบริโภคน้ำตาล หรือเครื่องดื่มที่มีความหวาน หรือการบริโภคอะไรก็ตามที่มันมากจนเกินความจำเป็นไปนะครับซึ่งในงานวิจัยเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำตาลพูดถึงเซลล์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไขมันพอกตับเนี่ย เบื้องต้นโดยพื้นฐานเขาเชื่อว่าเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินดังนั้นหลายคนชอบอ้างคำนี้แต่จริงๆอินซูลินสามารถตรวจได้เพราะเราสามารถเจาะเลือดตรวจอินซูลินเป็นปริมาณเป็นหลักหน่วยได้นะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นการอ้างว่า เออกินแล้วอ้วนง่ายแล้วดื้อต่ออินซูลินจริงๆไม่ใช่นะครับเราสามารถตรวจภาวะดื้อต่ออินซูลินได้เจาะเลือดได้ครับแต่ว่าค่าตรวจก็อาจจะดูแพงสักนิดนึงแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนักนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับร่างกายเรามากขึ้นเรา ออกกำลังกายน้อยลงแล้วเราก็ เรียกว่าเรากินเหมือนเดิมแต่เราไม่มีการเผาผลาญออกเลยนะครับร่างกายก็จะตอบสนองต่ออินซูลินที่น้อยลงนะครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นเกิดภาวะความอ้วนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือว่าเมื่อ เราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะครับร่างกายก็จะเริ่มมีการสะสมไขมันมากขึ้นโดยเฉพาะการสะสมไขมันในในตับนะครับในขณะเดียวกันร่างกายก็จะมีการสร้างไขมันในปริมาณที่มากขึ้นซึ่งทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้วก็เกิดภาวะอนุมูลอิสระซึ่งในระยะยาวๆนะครับก็จะเกิดภาวะตามภาพแบบนี้ก็คือว่าจะเกิด ไขมันเข้าไปแทรกในเนื้อเซลล์ตับทำให้เซลล์ตับนี่สูญเสียสภาพการทำงานมากขึ้นและพอไปในระยะยาวค่าตับก็จะอักเสบด้วยนะครับ การรักษาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าที่ที่เล่ายาวในวันนี้เป็นรายละเอียดให้คุณเข้าใจก่อนว่าไขมันพอกตับระยะแรกไม่มีปัญหาแต่พอมันเริ่มเกิดกระบวนการอักเสบมันก็จะค่อยๆรุนแรงมากขึ้นไขมันก็จะเกิดการพอกตับมากขึ้นและถ้าเกิดว่าพอกอย่างที่ภาพก่อนหน้านั้นผมเล่าให้ฟังมันก็จะเกิดการอักเสบของตับนะครับซึ่งทั้งสามระยะนี้มันสามารถหายได้เมื่อคุณปรับพฤติกรรมหรือคุณดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณปล่อยไว้นะครับมันก็จะเกิดพังผืดแล้วก็เกิดตับแข็งได้ ส่วนในกระบวนการปรับพฤติกรรมนะครับอันนี้จากข้อมูลที่ลงในวารสาร Journal of Hepatology ซึ่งออกใหม่เลยนะครับก็พูดถึงในวาระในประเด็นนี้นะครับสิ่งที่สำคัญ มากๆเลยนะครับของการเป็นไขมันพอกตับภาวะดื้อต่ออินซูลินเกี่ยวข้องกับเบาหวานเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญของมันนะครับคือการลดน้ำหนักนะครับฉะนั้นจึงเป็นเรื่องยากเสมอนะครับหลายๆคนเนี่ยคือไปมองที่กระบวนการเช่นวันนี้ผมกินของทอดน้อยลงแล้วหมอแต่ว่าประเด็นคือน้ำหนักไม่ลดนะครับดังนั้นวิธีการผมต้องบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาไขมันพอกตับเนี่ย แตกต่างจากอันอื่นอันอื่นเราไปเน้นที่กระบวนการไปกินดีออกกำลังกายดีแต่อันนี้ต้องวัดผลที่การลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปฟังในคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมพูดถึงการลดน้ำหนักแบบห้าต่อสองซึ่งไม่ได้ยากเลยอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอีกกลไกหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้คุณสามารถหายจากไขมันพอกตับได้นะครับมันแก่นของอันนี้ครับเขาพูดไว้ไว้เลยชัดเจนว่าการลดไขมันพอกตับในกรณีของคนที่อ้วน นะครับคุณลด น้ำหนักให้ได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาไขมันพอกตับได้อย่างกรณีคุณหนักสักแปดสิบกิโลกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ประมาณสักสี่กิโลกรัมนะครับถ้าคุณไปลองทดลองลดประมาณเดือนละหนึ่งกิโลกรัมประมาณสักสี่เดือนนะครับไขมันพอกตับก็จะดีขึ้นได้เพราะเป็นไปตามเงื่อนไขแต่กรณีของคนที่เริ่มมีการอักเสบของค่าตับเนี่ยครับก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องลด น้ำหนักให้ได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณสักเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนนั้นการลดน้ำหนักของคุณจะส่งผลทำให้ความดันลดแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดก็ลดด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเลยนะฮะยิงปืนนัดเดียวนะครับ จัดการนกได้ทั้งฝูงเลยนะครับในกรณีของการลดน้ำหนักนะครับส่วนกรณีของคนที่มีไขมันพอกตับแล้วไม่ได้อ้วนอันนี้ก็มีการเขียนเมนชั่นไว้เหมือนกันว่า ลดน้ำหนักอีกสักหน่อยหนึ่งก็อาจจะได้ผลเดียวกันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นของคนที่ มีไขมันพอกตับเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในกรณีนี้นะครับเขามีการเสนอแนะในการลดน้ำหนักด้วยการทำแบบ low carb นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการทำ low carb ก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งถ้าสมมติว่าในบ้านเราผมก็จะเสนอว่า low carb แต่ยังขอให้คงข้าวกล้องไว้น้ำหนักลงแน่นอนนะครับคนไข้จำนวนมากที่เข้ามาสู่คลินิกหมอณัฐเนี่ยแล้วพอเราใช้ข้าวกล้องเป็นตัวช่วยนะครับเขาสามารถจะลดน้ำหนักได้ดีขึ้นแต่ย้ำสำคัญนะครับว่าการใช้ข้าวกล้องในการลดน้ำหนักคุณต้องการเอฟเฟกต์จากใยอาหารจากการถ่ายที่คล่องขึ้นดังนั้นถ้าเกิดคุณกินข้าวกล้องแบบไหว้เจ้าตี่จูเอี๊ยะไม่ไม่ได้ผลนะครับดังนั้นการกินจะต้องมีปริมาณใยอาหารเพียงพอโดยเฉลี่ยผมจะแนะนำให้กินข้าวกล้องมื้อละสองทัพพีถ้าข้าวกล้องใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยที่เราซื้อมากล่องหนึ่งมันอันนั้นเนี่ยคือข้าวประมาณสามทัพพีนะครับนั้นในเบื้องต้นก็แนะนำว่ากินข้าวกล้องสักสองทัพพีในแต่ละมื้อนะครับร่วมกับการกินอาหาร low carb แบบอื่นแล้วก็พยายามระมัดระวังไขมันอิ่มตัวเนื่องจากว่าไขมันอิ่มตัวก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดไขมันพอกตับได้เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณ low carb โดยการระมัดระวังไม่ทาน น้ำหวานน้ำผลไม้หรือผลไม้สดในปริมาณที่มากเกินไปนะครับร่วมกับระมัดระวังแล้วก็อาจจะทานโปรตีนที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ไม่กินโปรตีนที่ผ่านจากการ process บ่อยๆอย่างเงี้ยครับผ่านจากกระบวนการแปรรูปบ่อยๆพวกนี้ก็จะแก้ไขปัญหาไขมันพอกตับได้ เช่นเดียวกันนะครับในนี้มีการเขียนไว้เหมือนกันว่าคุณจะ ลดความเสี่ยงด้วยการกิน low carb มากๆก็ไม่ได้มีหลักฐานในระยะยาวว่ามันจะลดการอักเสบของตับได้ดีกว่าการ กินแบบกลางๆหรือเปล่านะฮะย้ำสำคัญว่าเรามองไม่ได้มองที่ตัวน้ำหนักอย่างเดียวเพราะว่าไขมันพอกตับไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำหนักโดยตรงอย่างเดียวแต่ว่าเกี่ยวข้องกับการที่เราอยากจะให้เนื้อตับมันดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นต้องมองในระยะยาวด้วยเหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำมันส่งผลดีต่ออวัยวะในร่างกายหรือไม่นะครับแต่ในนี้เขียนไว้เลยว่าในระยะยาวๆเนี่ยมีหลักฐานไม่เพียงพอว่าการกินแบบคีโตคือแป้งน้อยมากๆและไขมันสูงๆว่าอันนี้จะดีต่อร่างกายในระยะยาวหรือเปล่าในขณะเดียวกันการกินปริมาณไขมันมากๆนี่ครับอาจจะมีความเสี่ยงต่อ side effect ที่เกิดขึ้นกับ เนื้อตับครับในขณะเดียวกันที่เราพูดถึง time restricted eating หรือการทำ intermittent fasting ในหลายๆคนเนี่ยครับก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็มีส่วนช่วยในการที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ส่งผลดีต่อการลดไขมันพอกตับได้เช่นเดียวกันดังนั้นวิธีการแต่ละคนสามารถโปะปะได้หลายแบบ low carb ด้วย ไอ เอฟ ด้วยหรือว่า time restricted eating นะฮะก็คือกินอยู่ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวแล้วก็สักหลังสี่โมงหยุดกินก็เป็นอีกกลไกหนึ่งในการที่จะช่วยได้นะครับสิ่งที่น่าสนใจในคำแนะนำของเอกสารนี้คือว่าเขาบอกว่ากาแฟนะครับเปรียบเทียบแล้วคนที่กินกาแฟปริมาณเกิน สามถ้วยต่อวันก็มีความสัมพันธ์กับการช่วยลดไขมันพอกตับได้นะฮะแต่ว่าผมว่า มันน่าจะต้องเป็นกาแฟดำนะครับเป็นเอสเปรสโซ่ไม่ใช่เป็นกาแฟนมอย่างที่หลายๆคนทานอยู่นะครับผมกำลังจะบอกว่าการปรับพฤติกรรมมีส่วนช่วยได้ในขณะเดียวกันมีการพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายการทำ HIIT หรือการ combine session ต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ไขมันพอกตับดีขึ้นได้แต่ย้ำสำคัญว่าเมื่อออกกำลังกายไปแล้วพลังงานติดลบแล้วเนี่ยจะต้องมองว่าน้ำหนักลดลงหรือไม่อย่างไรเพราะนั่นคือแก่นสำคัญในการที่จะเป็นเรียกอะไรครับตัวตัว key ในการวัดว่าเอ้ยมันจะได้ส่งผลดีต่อค่าตับหรือเปล่าเพราะว่าเวลาค่าตับคุณก็ต้องไปอัลตราซาวด์หรือไปทำ FibroScan ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากถูกไหมครับฉะนั้นโดยสรุปจากสไลด์นี้ครับผมจะบอกว่า แก่นสำคัญในการที่คุณจะลดไขมันพอกตับได้ เบื้องต้นคุณวัดจากตัวน้ำหนักก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะควบคุมอาหารหรือการออกกำลังกายแล้วมันเป็นสงครามที่เราต้องสู้กันไปว่า ยาที่เราใช้ในการรักษาอาจจะลดไขมันพอกตับได้ แต่ส่วนใหญ่มันคือกิจกรรมที่คุณต้องปรับเปลี่ยนด้วยตัวคุณเอง และย้ำว่ามันไม่ได้ยากครับ ถ้าคุณมองว่าทุกอย่างแก้ไขปัญหาด้วยการออกกำลังกาย อันนี้ก็อาจจะไม่จริง เพราะว่าการออกกำลังกายบางอย่างเป็น resistance training เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่อาจจะส่งผลต่อน้ำหนักที่ลดลงน้อยกว่านะครับดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเจอในคนไข้ที่บ่อยๆนะครับ และในขณะเดียวกันก็จะมียาอีกหลาย ๆ ตัวที่สามารถที่จะช่วยได้ แต่ย้ำว่าก่อนที่จะไปถึงยาเนี่ยเราควรจะปรับอาหารด้วยกันก่อนนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ง่าย แล้วหลาย ๆ คนก็มีความกังวลว่าถ้าใช้ยาแล้วเนี่ยจะเกิดผลข้างเคียงจากยาหรือไม่อย่างไร วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ